ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับพี่แอดไลน์ได้เลยนะครับ 094-757-0556 เบอร์นี้นะพี่นะพี่จะโทรพี่จะไลน์พี่จะทำอะไรก็ได้ รอพี่อยู่ทั้งคืนเลย ทุกวันทั้งคืนครับขอให้โทรมาเลยครับพี่ ดูกันองค์แรกพี่ผมมีพระบูชาพี่ ปาง25ศตวรรษสูงนะครับเอา 1,500 บาทจ้ะพี่ เก่ามากพี่เป็นสำริดแล้วพี่เก่า 1,500 บาทจ้ะพี่ ปลายทางบวก100ครับ พระเชียงแสนนางบัว โอ้โหพี่นี่ทรงเครื่องนะ เชียงแสนทรงเครื่องพี่หูยาว นี่ลักษณะพี่ หูยาวครับทรงเครื่องครับนางบัว สวยมากครับ พระยุคเชียงแสนนะพี่นี่ครับเชียงแสนทรงเครื่อง สวยมากครับพี่เอา 2,000 บาทจ้า 2,000 บาทเลยพี่โคตรเก่าเลยของขุดของเก่าของโบราณขี้กุเดิมๆยังอยู่เลยพี่ 2,000 บาท ปลายทางบวก100นะครับสำหรับพระบูชา มีดพระกลวย9นิ้ว ด้ามกระดูกกามช้าง อยากขาย มีดพระกลวยเพียง9นิ้ว หลวงพ่อกลวยชุดตินทโล9นิ้วจ้า กระดูกกามช้างครับ9นิ้ว9นิ้วเอา 1,900 โอ้โห 1,900 พอ 1,900 จ้า พ่อกลวยครับ9นิ้ว ชอบโทรชอบแอดไลน์นะจ๊ะเบอร์เดียวเบอร์เดิมเลยครับพี่ กุมารพระเต๋700หลวงพ่อเต๋ครับ700 บาท พระนางตาพี่ พระกุ ชินเงิน กุนครศรีธรรมราช เอา700สร้อยสังวานโคตรสวยเลยพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สวยนะพี่ดูครับเก่ามากครับเก่ายันกรอบอ่ะพี่ พิมพ์ขี้ตาพี่สร้อยสังวานสวย ตรงหน้าอกมีสร้อยสังวานวิ่งสองเส้นเห็นไหม จมูกชมพู่ สวยงามมากครับพี่600 บาท600ครับ600ครับเงินสดนะปลายทางบวก50 บาท โหนี่พี่ สนิมแดงพี่สนิมแดงลูกว่าสวยมาก พระยอดขุนพลพี่กูวัดไก่ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นั้นเนี่ย สวยมากพี่อันนี้ปางสมาธิด้วย หายาก เนื้อชินสนิมแดงพี่ พระกูเมืองลพบุรีครับพี่เนื้อชินสนิมแดง ไข่งัวสนิมแดงขึ้นเนี่ยเห็นไหมพี่ สวยมาก700 บาทจ้ะพี่700 บาทพี่น่าใช้หายาก เคยมาไลฟ์ขายเป็นพันเลยหลายหลายพันเลยพี่700วันนี้ผมเอามาแบ่งปันให้แล้วลดให้แล้ว700มีพี่แบบนะ สุมยอ นี่สุมยอพี่สนิมแดงพระกุเมืองลพบุรีนะสนิมแดงลูกว่านะพี่ ไข่งัวขึ้นสนิมแดงพี่ หายาก นี่สุมยอพี่ สุมยอสนิมแดงหายากครับใครใส่พระกุไม่ควรพลาดเลยพี่ ราคานี้เอาไปออกต่อก็มีกำไรนะ เนี่ยสุมยอหรือพระล่วงนั่งสุมยอ หรือบางคนเขาเรียกว่าสุมยอพี่ เอา700 บาทสนิมแดงโคตรน่าใช้เลย น่าเก็บเลยพี่ผมเอามาแบ่งปันเนี่ย แบ่งปันราคาให้ ชอบพี่โทรมานะ เอามาอีกองค์พี่มา นี่ก็หายากมาก เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะพบเจอน้อยนะ อย่างเงี้ยส่งประกวดก็ได้ที่หนึ่งพระสวยหายาก พระซุ้มกอเนื้อชินสนิมแดงพี่ปกติจะเจอแต่เนื้อดินซะเยอะ เนื้อดินมีน้อยพบเจอน้อยด้วย นี่ครับองค์นี้เป็นสนิมแดงนะชิ้นเงินเขาก็มีนะ ที่พบเจอพี่ชิ้นเงินก็มี สนิมแดงก็มีชิ้นเขียวก็มีเนื้อดินก็มี ไอ้องค์นี้เป็นเนื้อชิ้นตะกั่วสนิมแดงนะพี่นะพระระเบิดตามภาพเลยสวย สนิมแดงหายากพี่สวย นี่ พิมพ์ใหญ่มีกระหนกด้วย สวยมาก หายาก700 บาทครับพี่ซุ้มกอ700ไอ้ส่งประกวดก็ติดรางวัลแบบนี้สวยพี่ ซื้อแล้วฝากส่งประกวดได้งานพี่โลกในเดือนหน้า ได้นี่พี่หลวงพ่อวัดนาหลิง เก่ายันกรอบอะพี่เรื่องโบราณเนี่ย หลวงพ่อวัดนาหลิงพี่ เอา600 600พี่นี่อันนี้หนึ่ง นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์อาจารย์แจ๊ะ100 องค์สวย เต็มองค์เลยพี่ อาจารย์แจ๊ะวัดบางคลาน อาจารย์แจ๊ะ หลวงพ่อเงินเสกนะพี่ เอา600 600จ้า600 บาทจ้ะพี่จ๋า พระปิดตาหงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ กระดูกกรามช้างแกะ สวย หายากพบเจอน้อย พระปิดตาหงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ณเจ้าเสน่ห์ณเจ้าจังงัง มหาเสน่ห์เมตตาชั้นหนึ่ง700 บาทครับพี่ปู่ทิมครับ700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋ามีกุมารดูดลกพี่ เราโบราณกุมารดูดลกพี่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เนี่ยเหมาได้เข้ามาได้องค์เนี่ย เอา600องค์นี้600พี่600พอ600น่าใช้กุมารดูดลก โคตรสวยแล้ว600เขี้ยวเสือไฟ แกเป็นพระพิฆเนศนะพี่ นี่อาจารย์เฮงไพวันนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะ เขี้ยวเสือไฟด้วยพี่หายาก ตันด้วยตันด้วยพี่เนี่ยเขี้ยวตันด้วย เอา600 600 บาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาอยากขาย คอแอลพี่นี่ก็โคตรสวยเลย สวยมากพี่ ปี15คอแอล สวยคมลึก มีโค้ดด้วย หลวงพ่อเงินปี15พี่สวยมากคอแอลแล้วปากก้า เอา900 บาท อันนี้ไข่นกกระทาเป็นหินหมดแล้วพี่ ไข่นกกระทาพี่ ของทนสิทธิ์นะ กลายเป็นหินแล้วพี่ เนี่ยเหลือเท่านี้พี่เนี่ยอันเดียวเนี่ย ไข่นกกระทาพี่หรือคดนกกระทา700แล้วก็คดเม็ดขนุนเนี่ยไม่มีแล้วหมดแล้วนะ มีแค่นี้ขายหมดละ คดเม็ดขนุน เอา700เหรียญหลวงปู่ทวดพี่เหรียญขี่คอ แล้วเหรียญพุทธซ้อน หลังสถูป เอา600 600จ้ะพี่จ๋า600จ้า ชอบโทรเลยชอบโทรเลย นี่ตะกรุดหลวงพ่อทาไม่เก็บกันละพี่หายาก นี่ หลวงพ่อทาพี่ พ่อทา เอา600พอ600เอา600ไม่เอาอะไรมากเลยเนี่ยเอา600นี่อยากขาย ยอดธงเนื้อสำริดเงินนี่ก็หายากนะ ยอดธงครับพี่พระยอดธง พระกุเนื้อสำริดเงินเลยพี่หายากเอา600 600จ้า600จ้าพี่จ๋า โอ้โหโคตรสวยเลยพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อจมูกชมพู่พี่จอบเงินพิมพ์ใหญ่ หรือจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานโคตรสวยเลยจ้า นี่ เอา600 บาท600 บาทจ้า อาสายพระกุสายพระกุ สนิมแดงครับ สนิมแดงครับพี่ หายากครับพี่ ท่ากระดาน พระกุท่ากระดานสามเกอ คือว่าเขาไม่ได้ตัดไงเขาต้องตัดแต่ไม่ได้ตัด ในกุแบบมาแบบนี้เลยพี่เป็นแผ่นแบบนี้เลยหายากนะแบบเนี้ยอันเนี้ย1,500 1,500โคตรคุ้มเลยพี่ หายากไม่เหมือนใครเลยเนี่ยแบบนี้สุดยอดแล้ว พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งสวยมาก มวลสารแร่มีครบ600 บาท600 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิม พิมพ์เอ เลี่ยมกระเช้าโบราณแบบนี้เลยพี่สวยนะ นี่พิมพ์เอพี่1,000นะ1,000นะ1,000นะ พี่สแคปรูปเอานี่พี่ดูเก่ามากสวยมากพิมพ์เอครับ เก่ามากพี่ดูครับ แค่เลี่ยมโบราณแล้วพี่ สมัยนี้ก็ทำไม่ได้ชุดแบบเนี้ย ครับพี่ สวยสุดๆเอา1,000พี่1,000 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ ถ้าพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่ หลวงปู่ทวดกักไม่ขีดหายากนะ เลี่ยมเก่านี่กักไม่ขีดพี่ปู่ทวด รุ่นกักไม่ขีดหายากบ้างนะพี่นะ เนี่ย700พี่700 700 700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ชอบพี่โทรมาได้เลยพี่ไม่ควรพลาดนะมีสมเด็จอกวีพี่ ไม่รู้หลวงพ่ออะไร แต่โคตรเก่าเลย สมเด็จอกวี 600 600 600ครับพี่หลวงพ่อกวย พระศิวลีพิมพ์ใหญ่เนื้อดินยุคต้นนะ เอา600 600จ้ะพี่จ๋า600จ้ะพี่โอ้โหสุดยอด ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนัง วัดสะพานสูงพี่ลงตักเชือกเก่าๆเนี่ย วัดสะพานสูง วัดสะพานสูงเก่ายันเชือกครับพี่ สุดยอดเก่ามากเอา700โอ้โห700 700 700อยากขายที่สุดเลยจ้ะ พระปิดตาเบี้ยแก้วัดอนงพี่เนื้อขันลงหินโคตรเก่าเลย หายากนะ หายากเครื่องรางชั้นหนึ่งเลยพี่ เครื่องยางชั้นหนึ่งเอา700นะเก็บเอา700ครับ ปู่บุญพี่ ผงยาเก่าๆเนี่ยยังเหลืออันเดียวเนี่ยพี่ แล้วมาสองอันขายหมดแล้วเนี่ยเหลืออันเดียว เอา700 700ครับ700 บาทจ้า EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะ